สวัสดีค่ะ เซลล์ก็โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะคะ วันนี้ก็อยู่กับ FORTUNER LEADERG สีขาวมุกคันข้างๆ ก็ตรงนี้ค่ะ แต่ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะ FORTUNER LEADERG มาในเวอร์ชัน GR Sport จัดเต็มขั้นให้อีกแล้วค่ะ ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทสำหรับ LEADERG สีขาวมุกนะคะ แต่วันนี้ก็แต่งเต็มขั้นเทพให้เทียบชั้นตัวท็อปจบในราคาเพียงล้านห้าเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจบในราคาล้านห้าที่มาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยลูกค้าจะได้อะไรมาบ้างมาชมกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราเปลี่ยนไฟหน้าเป็นไฟหน้าก้างปลาที่เป็นแบบตัวท็อป GR Sport เลยค่ะ มาพร้อมด้วยโลโก้ฝากระโปรงที่เป็นแบบ Fortuner ตามด้วยโลโก้แก้วนะคะ คันนี้แน่นอนค่ะเราเปลี่ยนเป็นกันชนด้านหน้าที่เป็นแบบ GR Sport และที่สำคัญนะคะ สปอร์ตเข้าไปอีกขั้นด้วยการติดตั้งตัวชุดสเกิร์ตของ VAZOOMA เข้าไปอีกชิ้นหนึ่งค่ะ นี่โลโก้ GR ตัวนี้จะเป็นชิ้นงานของ VAZOOMA เห็นไหมคะ มีตัวอักษรของ VAZOOMA บ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของชิ้นงาน VAZOOMA ค่ะ แล้วก็มาพร้อมด้วยกรอบไฟตัดหมอกที่ลูกค้าเลือกความมัดเข้มด้วยเป็นดำเขี้ยวดำค่ะ สติกเกอร์ VAZOOMA ด้านข้างนะคะ มีการเล่นเส้นสายแล้วก็ลากยาวไปถึงประตูหลังทำให้รถคันนี้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าเปลี่ยนเป็นมือเปิดประตูสีดำนะคะ แล้วก็มาพร้อมด้วยเบ้ามือจับเคปลาค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ให้ดูไฮไลท์ของคันนี้กันอีกแล้วค่ะ ล้อเดิมของตัว LEADERG เนี่ยจะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ปัดเงาลาย two-tone คันนี้ลูกค้าเพิ่มความบึกบึนหล่อเหลา ด้วยแม็กของ Inferno ลายก้านวายลายก้านวายสีดำเงา แล้วก็มาพร้อมด้วยนี่เลย ถ้าซื้อรถกับก็ก็จะพ่นเป็นคาลิเปอร์เบรกสีแดงจะสีแดงสีเขียวสั่งได้นะคะ แต่ถ้าเราอยากได้เป็นตัวท็อปเนี่ยต้องพ่นเป็นสีแดงแล้วก็พร้อมด้วยโลโก้ จี อาร์ ที่ก็เบิกเป็น part อะไหล่ของแท้โตโยต้ามาติดให้ลูกค้าจะได้เหมือนตัวท็อปเป๊ะๆเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะมาพร้อมด้วยยางดีเซนติที่เป็นแบบ all terrain นะคะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้จะเป็นทางเรียบหรือทางลุยนะคะ ลูกค้าสามารถวิ่งใช้งานได้แบบสะดวกสบายลุยได้ทุกพื้นที่แถมเพิ่มความเท่บึกบึนให้กับรถเราอีกด้วยนะคะ คันนี้ลูกค้า request ขอให้แบบเลยซุ้มนิดหน่อย ฉะนั้นก็เลยจัดเป็นตัว Max Off ศูนย์ให้ลูกค้าค่ะ จะได้ไซส์ตามที่ขนาดลูกค้าต้องการ ฉะนั้นลูกค้าอยากได้บึกบึนเลยซุ้มนิดๆแบบคันนี้นะคะ หรือว่าลูกค้าอยากให้เสมอซุ้มยังไงลูกค้าก็สามารถแจ้งได้เหมือนกันตามสไตล์ที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ Leader G ปกติไม่มีหลังคาดำคันนี้เราทำหลังคาดำให้ตั้งแต่กระจกมองข้าง ลากยาวไปเลย ราวหลังคามีมาอยู่แล้วนะคะ หลังคาดำไปจนถึงสปอยเลอร์ด้านหลังเลยค่ะ ที่สำคัญเพิ่มความหรูด้วยคิ้วขอบโครเมียม รอบคันที่เป็นชิ้นงานของแท้โตโยต้าด้วยค่ะสำหรับสเกิร์ตด้านข้างของวาซูมาเราจะติดชายล่างของประตูเข้ามา ไหมคะตั้งแต่ซุ้มล้อด้านหน้ามาจนถึงซุ้มล้อด้านหลังเลย ในส่วนของคาลิเปอร์ด้านหลังเห็นไหมคะ นี่เราก็พ่นให้เหมือนกันฉะนั้นถ้าเราไม่ครอบเนี่ยเราไม่ต้องเจาะคาลิเปอร์อะไรของลูกค้าทั้งสิ้นนะคะ ฉะนั้นคาลิเปอร์ของลูกค้าจะไม่เกิดความเสียหาย แล้วก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเมื่อโดนความร้อนเนี่ยคาลิเปอร์เบรกตัวครอบจะละลายเราไม่ต้องกังวลตรงนั้นเพราะว่าอันนี้เราพ่นให้เป็นสีป้องกันความร้อนทนทาน แล้วก็ออกมาแบบสวยเหมือนของตัวท็อปเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในสำหรับตัว G กันบ้างค่ะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดให้ลูกค้านิดนึงนะคะ เมื่อกี้ลืมหยิบกุญแจมา รีบไปหน่อยค่ะ เพราะว่าวันนี้เจ้าของรถนั่งรอ นั่งรอก็อยู่ข้างบนแล้วโอเค เมื่อกี้ลืมปลดล็อกรถค่ะ อ่าไปดูดีไซน์ด้านในกันเลยค่ะ ตัว G เนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังมาแล้วจากโรงงานนะคะ เห็นไหมคะ นี่ตัว G นะคะ แล้วก็ติดเป็นกล้องบันทึกวิดีโอด้านหน้าและหลังของแท้โตโยต้าค่ะ เพิ่มความสวยงาม มาดเข้มตามสไตล์ของลูกค้าด้วย ลายพรม อ่าลายพรมนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกได้ค่ะ แล้วก็ชิ้นงานที่เป็น scuff plate สแตนเลสกันรอยของแท้โตโยต้า และติดตั้งเป็นไฟสองเท้าให้ สี่ จุดเลย ย้ำว่าไฟสองเท้าที่ก็ติดตั้งให้ก็ติดตั้งเป็นงานของแท้โตโยต้าให้นะคะ และที่สำคัญลูกค้าบอกว่าไม่อยากได้ไฟสีแดง ไม่อยากได้ไฟสีส้ม นี่เลยค่ะ เปลี่ยนเป็นไฟห้องภายในห้องโดยสารที่เป็นแบบ แอล อี ดี ต้องบอกเลยว่าลิขสิทธิ์เฉพาะของ <laughs> จะว่าลิขสิทธิ์ก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นชิ้นงานที่ก็หามาให้ลูกค้าเองเป็นชิ้นงานนำเข้านะคะ เป็นชิ้นงาน แอล อี ดี ใช้งานได้แบบคือแสงสว่างสีขาวเลย ฉะนั้นลูกค้าท่านไหนอยากได้ไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะคะ สามารถซื้อรถกับก็ได้เลย จะได้ชิ้นงานเกรดคุณภาพแบบนี้ได้เลยค่ะ แต่ต้องแจ้งนะคะ เพราะว่าบางคันเขาไม่อยากติดตั้ง บางคันอยากติดตั้งนะคะ แต่ละคันแต่งไม่เหมือนกันนะคะ ห้องโดยสารภายใน ไวนิลของก็จะปูให้สามแถวเลยนะคะ ด้านหน้าสองชิ้นด้าน ห้องผู้โดยสารแถวกลางสองชิ้น แล้วก็แถวหลังเนี่ยก็อีกหนึ่งชิ้นยาวๆ แล้วก็เวลาปูเนี่ยปูให้เต็มคัน scuff plate จะมีสี่ชิ้นนะคะ ลูกค้าอาจจะเห็นเป็นกล่องๆหน่อยเพราะว่าก็อะไหล่ทุกชิ้นที่ก็มีการเปลี่ยนให้ลูกค้าก็จะคืนให้ลูกค้าไปด้วยค่ะ ดีไซน์ด้านท้ายมาต่อกันด้วยสปอยเลอร์ของ VAZOOMA เป็นสปอยเลอร์แบบยกนะคะเนี่ยมันก็จะสปอร์ตไปอีกขั้นหนึ่งโลแก้วโลโก้แก้วด้านหลังค่ะ และนะคะ คาดเอวท้ายที่เป็นแบบไฟ แอล อี ดี แต่ว่าคันนี้ คันนี้ลูกค้า request ได้นะคะ มันจะโชว์ไฟเฉพาะตอนเบรกนะคะ เดี๋ยวก็จะเหยียบเบรกให้ลูกค้าดูค่ะ สมมุติเวลาเราขับรถไปอย่างตอนนี้แสงจะไม่รบกวนคันหลังแน่นอนนะคะ แต่เวลาเราเหยียบเบรกเห็นไหมคะ ไฟเบรกก็จะขึ้น ฉะนั้นลูกค้าสามารถ request ได้ลูกค้าก็หลายๆคนก็ก็แนะนำให้ค่ะ ถ้าเกิดเราไม่อยากให้แสงไฟรบกวนกับคันหลังนะคะ ก็ให้มันโชว์ไฟเฉพาะตอนเราเบรกก็ได้ ตัวนี้ Leader เดิมๆจากโรงงานจะเอาออกหรือว่าจะคงไว้สภาพเดิมแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเป็น GR Sport ค่ะ scuff plate กันรอยท้ายชิ้นงานลูกค้าเลือกลายได้ แต่ว่าชิ้นนี้ลูกค้าเลือกเป็นเส้นสายสีแดงเพราะลูกค้าบอกว่าอยากให้เข้าเซตกันกับตัวสเกิร์ตของ VAZOOMA นะคะ ที่เป็นแบบสไตล์ diffuser แล้วก็มีชิ้นงานสีแดงตัดเข้ามาเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ลูกค้าอยากให้มันเข้าเซตกัน อันนี้ลูกค้าเลือกลายเอง แล้วก็ของ VAZOOMA เนี่ยเขาก็จะดีไซน์แบบคล้ายๆท่อคู่นะคะ ให้มันดูสปอร์ตหน่อยนะคะ อีกทั้งนะคะเป็นประตูท้ายไฟฟ้าลูกค้ากดจากรีโมทก็ได้นะคะ หรือว่าจะกดจากฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้แบบสะดวกสบายแบบนี้ก็ได้ เห็นไหมคะ เวลาก็ปูพรมก็ปูให้ถึงพนักพิงตรงนี้เลย เต็มเลย พวกนี้คืออะไหล่งานชิ้นเดิมคืนให้ลูกค้านะคะผ้ายางเดิมคืนให้นะคะ ตัวคาดเอวท้ายตัวเดิมก็คืนให้ค่ะ เห็นไหมคะ ลูกค้าเห็นแสงสว่างของไฟไหม จะเป็นแสงไฟสีขาวเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกลัวแสบตา อ่า แล้วก็ตัวนี้มีการติดชิ้นงานล็อกยางอะไหล่เข้ามาให้ด้วย โอเค วันนี้มาอย่างไวหน่อยค่ะ เพราะว่าเจ้าของรถตัวจริงเขานั่งรอก็อยู่นะคะ เพราะว่า แต่งรถให้ลูกค้าแบบอุปกรณ์แต่งเยอะค่ะ แต่งปุ๊บลูกค้ารีบมารับเลยอะดูภายในกันหน่อยค่ะ นี่ของตัว G เนี่ยมี push start เดิมๆมาอยู่แล้วจากโรงงานนะคะ นี่จะเป็นตัวไฟสองพื้นค่ะ ฉะนั้นถ้าลูกค้าเอาตัว G อ่าแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกเบรกของ Loctec ที่เราติดตั้งให้ลูกค้าเข้ามา ใครอยากเพิ่มความปลอดภัยให้กับรถของเราก็คือสามารถแจ้งให้ก็ติดตั้งได้เช่นกันค่ะ ฉะนั้นตัว G เอาง่ายตัว G ถ้าลูกค้าไม่อยากทำอะไรกับรถตัวเองเยอะนะคะ ตัวนี้ก็จะได้ push start จากโรงงาน ได้เบาะหนังจากโรงงาน ได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะ ได้ราวหลังคา อันนี้คือตัว G เลยนะคะ ตัว G คันนี้นะคะ ใครอยากแต่งระดับนี้ใจป๋าหน่อยนะคะ จ่ายประมาณแค่ล้านห้าเองได้ทั้งคันแบบนี้ไปได้เลยพร้อมส่วนลดดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ ใครอยากแต่งน้อยกว่านี้หรืออยากจัดเต็มแบบคันนี้นะคะ แจ้งก็ได้เลยค่ะ ถ้าไลน์มาก็ไม่รับโทรหาก็ได้เลยนะคะ ฝากเอาไว้อีกหนึ่งคัน อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวมีรถหล่อๆให้ชมกันอีกต่อเนื่องเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ